เอาละครับสวัสดีครับอยู่ผมสองทามนะครับกับพี่ไอและก็กิตนะทุกคนนะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวันนี้นะครับ
บ
ดีครับ
ผมจะพาทั้งสองคนนะครับมาทำการเล่น Minecraft Lucky Block แต่ Lucky Block ครั้งนี้ Lucky Block จะเป็น Pony ดูน่ารักน่ารัก
โพนี่ มีฉลามไหม
ไม่มีฉลามไม่มีฉลามไม่มีฉลาม นี่ครับคือ Lucky Block ในครั้งนี้นะครับผมมันจะเป็น
<laughs> โอ้ย creeper พี่
My Little
เฮ้ย creeper creeper
โอ้โหคือ Lucky Block ในครั้งนี้นะครับจะเป็น My Little Pony นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า
ครับผม
กติกาเดิมนะครับผมนะใช้เวลา10นาทีป่ะเหลือกี่นาทีดี
อ่าฮะ10 นาที10 นาทีก็ได้
10โอ้เราจะลงไปข้างล่างไงดีพี่
เออ
คิดเกมโหมดครีเอทีฟกันแล้วแล้วลงไปกัน โอเคครับผมไปพร้อมยังนะครับผมไป10นาทีเริ่มได้นะครับผมระหว่างนี้นะครับผม
ครับผม อ่ะเกมหมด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 
เกมหมดเกมหมดเกมหมดยังไม่
เอาเรา
เกมหมด
ได้เกมเลย
เอ้ยเดี๋ยวทุบตัวนี้ทุบตัวนี้นะทุบตัวนี้นะไอ้แม่เฮียนี่เสือกโกเลมเสือก
โอเคโอเค เอ้ย อื มอ๋อว่าจะบอกว่ารู้สึกว่ามันเหมือนใน Fortnite เลยอุ้ย
มันคือตัว Fortnite แหละนะจริงๆมันก็เหมือนตัวใน Fortnite แหละไม่หรอกมันไม่ใช่ตัว
อ๋อ
Fortnite หรอกมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า inspiration
อ๋อ inspiration โอเค
เดินไม่ได้เดินไม่ได้หิว
yeah
เราจะลงไปยังไงนะ
วิธีการลงของพี่เอ้ยแล้วแกะสีลุงให้อะไรแกะสีลุงแกะสีลุงโอ้ยแกะสีลุงให้ของดีเอา
อ่าแมกมาคิวสวัสดีครับ <laughs> แมกมาคิวที่ยังอยู่จากข้างบนนะมันโดดลงมาข้างล่างมันก็เดินไปเรื่อยของมันอะ
แม่งมาคิวแม่งมาคิวผมว่ามันโหดมากนะโอ้
มันเดิน
ไอ้แกเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ไม่รู้
โอ้ตัวดีๆมีก็ไม่เอาจะเอาตัวอะไรก็ไม่รู้นะกิจนะถูกครับผม
โอ้ยโอ้โห
ตรงนี้ครับตรงนี้
คือเราต้องตีไอ้โพนี่ใช่ไหมถึงจะได้
เอ้ยไม่ต้องตีผลนี่ก็ได้นะถ้าเกิดได้ไข่มาก็ปาใส่มันเลย
ใช่
เฮ้ยเจอเพชรใครร่วมไม่รู้ขโมยโจ้
เรา ต้องตีโพนี่ขยี้ใจป่าพี่วันนี้นะพี่ไอ้เกตผมจะสอนทั้งสองคนนะฝึกจิตกระชากใจ
ว่า อุ้ย คืออะไรมันคือ
กระชากใจ
ไม่เคยไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
สอนทุกคนฝึกจิตกระชากใจ
อ่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยส่งให้ดูเดี๋ยวค่อยส่งให้ดูนะเขาคืออาจารย์เด่น
ได้เลย อ๋อเดี๋ยวนะรู้สึกคุ้นๆละหลังรถใช่ไหม
โอ้ หลังรถเบนซ์อะ
อยู่ๆก็คิดโอกอะอยู่ๆก็คิดโอก โอ้สมองสุดยอดไปเลย
สอนวิชาฝึกจิตกระชากใจโอ้ได้
เฮ้ยได้วัว
เรื่องอย่างเงี้ยคิดไวเหลือเกิน
แพนด้า
เฮ้ย
มาครับ
เฮ้ยได้ของดีได้ของดี
พี่ไอ้นับเวลาเดี๋ยวผมเอามือถือข้างล่างอยู่ผมไม่ได้เอามือถือใกล้ตัวมือถือชาร์จอยู่อะ
ฮะ ถ้าอย่างงั้นก็ตอนนี้มัน 40แล้วเลยอ๋อดูเวลาให้อยู่ได้
อุ้ยดูครับ เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณสัก2 นาทีแล้ว
เฮ้ย2 นาทีแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอไม่น่าถึงแล้วประมาณนาทีมั้งโอ้
พี่โกเลมมาไล่กระทืบผม
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหอะไรโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โชคดีครับพี่มอน
เอ้ยของดีของดีโกเลมไล่กูยับเลย
เดี๋ยวนะไอ้พวกที่เป็น
โชคดีครับพี่
villager ที่เป็นแบบสายไล่ตี่เราอะมัน
ไม เอาไปตายวะ
เอ้ยเดี๋ยวนะของแตกก็คือจบเลยเหรออ๋อจะแย่ละ
อุ้ย ผมหลบแล้วเนี่ยผมหนึ่งคนพยายามหลบครับพี่
ไม่นะ ไม่นะของที่ได้มาเมื่อกี้คือไปหมดเลยเหรอ
เกมโบคีแบตเตอรี่ดีกว่า ไอพี่ผมเพิ่งเกมโบคีแบตเตอรี่อ่ะพี่ช้าไปวะน่าตายเร็วกว่านี้นิด
อ่
เอ
นึงนะ
าไม้
ยสบายแล้วเว้ย่
ของกูหายไปแล้ว
ฟาดเคาะไอพี่ฟาดเคาะ
โอ้
นี่
ย
ไปครับ
ฟาดโค
วันนี้ผมอะเฮ้ยผมชนะแน่นอนจังหวะเนี้ยตาเนี่ยนะ
เฮ้ย
ต้องผมแล้วล่ะต้องผมละ
เอาเยอะเหรอขิงกันอีกแล้วอุ้ยอุ้ยโทษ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 อุ้ยอุ้ย
ไอพี่ไอเกียรติทีแล้วเกียรติทีแล้วพี่ไอเกียรติทีแล้วโอ้
อ่า โอ้ยเพิ่งผ่านไปแค่นาทีเองนะ
เอางี้เอา
หมายถึงว่าเป็นตอนนี้2 นาทีแล้วตอนนี้คือ2 นาทีแล้ว
เอางี้พี่นับ
ใช่ใช่
ประมาณ6 นาทีก็7 นาทีก็พอไปเราอาจจะเว้นมา3 นาทีแล้ว
อ่ะ7 นาทีโอเคเริ่มตอนนี้คือนาทีที่4ก็บวกไปอีก7ก็11โอเค
นะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยมีของตกของสำหรับคนฝึกจิตกระชากใจ
โอ้ยมีแต่สมุด Enchant Protection 2 เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ Inventory ตอนตายแล้ว
ก็ไม่ก็
เออ
ผมเอาพี่ฟาดคอไงผมบอกไปแล้ว
เจ็บ เจ็บใจเหลือเกิน เจ็บใจ
คุณฟาดคออ่ะคุณไอ
จ้า
พี่ผมว่าเกมนี้ผมชนะว่ะพี่
เอาอย่างเงี้ยขิงกันอีกแล้ว
เดี๋ยว เอ้ย
ดูมีความสุขกับการขิงนะ
ผมไม่อยากยุ่งกับพวกขิงผมไม่อยากยุ่งกับพวกขิงแล้วแพ้อะ
แน่นอน
เฮ้ยระวังนะ
โอ้
ถ้ามันชนะขึ้นมาดิแย่เลยนะอุ้ย
ไม่พี่ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วที่มันขิงอะแล้วก็แพ้เหมือนเดิมอะโอ้ไม่พูดเยอะนะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
โอ้ ก็อันนั้นเขาเล่นทีเผลอนะ
เขาผมไม่อยากไม่ทีเผลอไม่ทีเผลอไม่อยากคุยกับพวกขิงแล้วแพ้นะเข้าใจไปด้วยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เออ เออพวกขิงแล้วแพ้เราอะ
ได้เลยเดี๋ยวรอดูตานี้แล้วกันเอ้ย
คือแบบพอได้ยินแล้วมันน่ารำคาญอะขิงแล้วแพ้อะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
เออ
โอเค
ตายอีกแล้ว
โดของอุ้ยอุ้ย
อะไร
เอ้ย
โอ้โห
ไปทุกคนไปวิ่งวิ่งวิ่งเก็บของเก็บของ
อะไร อยู่ๆ
ดับทองน็อกแบ็ก
เขาก็ร้องเฮ้ยเฮ้ย
ดับทองน็อกแบ็กโอ้โหเอาไปเสียอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวไอ้ปีกเนี่ยพอเรามันลงนี่มันลงยังไงให้ไม่เจ็บ <laughs> โอ้ยลงได้ละ
พี่ต้องหาทางเองแล้วกันนะพี่นะ
โอ้ยดูลำบากลำบาก
พี่ผมพี่รู้ป่ะพี่ต้องทำไงพี่ต้องไปเรียนวิชาก่อนด้วยพี่ไอ
ว่า เล่นกับใครอะ
ฝึกจิตกระชากใจ
เอาเมื่อกี้
<laughs> วิชา
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะพอเวลาไอ้เนี่ย
อะไร
มันตัดคลิปอะพอเวลาไอ้
ไอ้เหี้ยเวน
เบนมันตัดคลิปขึ้นมาเดี๋ยวต้องไปหาคลิปนะ
ต้องไปหาคลิปฝึกจิตกระชากใจ ผมมีหมี
โอ้
และนี่ double หมี <laughs>
<laughs> ไอ้นี่มันจำรายละเอียดแบบชัดมากอะเอาจริง โอ้โหเรื่องอย่างนี้นี่ถนัดนัก
เฮ้ยเขาเป็นศาสนาผม
ก็ปกติ
เอาศาสดาเลยใช่ไหมคือแบบ
ศาสนาฝึกจิตกระชากใจ
ตอนนี้เพิ่งจะ6 นาที
ไอ้ของไม่ดีเลยวะ
หมดเวลาตอน11 นาทีอะ
จำเวลากี่นาทีอะพี่
หมดเวลาตอน11นาที
เอ้ยตอนนี้กี่นาทีแล้วพี่ไอ้
ตอนนี้6ครับ
คิดดิ 6แล้วเหรอครับ
ครับผม
ช้าไปเปล่าครับเนี่ย
ไม่หมายถึงว่ามันจะจบตอน11อะ
โอ้ยช้าจังเลยเว้ยงุนเงียดว่ะ
เฮ้ยเอาวะ
อันนี้เราเรียก
อยากแพ้ก็บ้อก
โอ
เฮ้ยอยากแพ้ก็บอกเฮ้ย้
เอ ยเ
เฮ้ย
ครับครับ
ก็บเปล่าไว้เตรียมแพ้นะกิจนะ
เฮ้ยคำคมมันเยอะ
โอ้โห
ไม่คุยเยอะนะ
ไม่ได้ดึงมันตึงเองเฮ้ย
เออ
อุ้ยแก๊สอันนี้ตึงเลยนะเดี๋ยวก่อนหนีก่อนโอ้โห
โอ้ยไม่นะ
มาโอ้โหบางทีเปิดก็ได้ของไม่ดีนะไอ้โพนี่
หนีแล้วหนีแล้ว ใช่
ขยี้ใจ
บางทีแกะก็ได้ของดีกว่า
ทำไมผมได้แต่ของดีอะทำไมผมได้ของที่นั้นเลย
มันแล้วแต่
เอ้ยแต่โพนี่มันก็มีโอกาสได้ diamond เยอะเหมือนกันนะ
เอาก็ดี
ผมว่าไงเหรอพี่ไอ
เฮ้ย
รู้สึกว่า diamond มันได้เยอะมากเลย
นี่ครับได้ name tag ว่ะ
อุ้ย
อุ้ยไปเร็วไปเร็ว
วิ่งวิ่ง สำรวจตรงนี้ครับผมแก่โง่ๆอันนี้อะไรวัวชีวิตกูมีอะไรดีบ้าง
วัว
โอ้โหได้วัวโอ้โห
วัวนี่ได้อย่างบ่อยอะว่าแบบจนแบบโอ้โหเยอะ
โดนแบบ
ไม่ได้หมี
เกิน
ไอ้
โอ้
พอนี่
เอาไข่มาทำไม
โอ้โหเอามาทำไมรางทางรถไฟ
ไอพี่ไม่อยากมีไข่เหรอพี่ไอ้
ว่า เดี๋ยวไม่ใช่เด็กคนละไข่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่อยากตัดไข่ทิ้งเฉยเลยโอ้
เดี๋ยวคนละไข่คนละไข่อันนี้ไข่ไก่นะ
เอ้ย เออพี่ไอ้เดี๋ยวนี้เทเขาลังมาเลยนะพี่นะตัดไข่สองข้างเหลือแต่ไอ้นั่นอย่างเดียวพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเทรนไหนเนี่ยมึงเทรนจากศตวรรษไหนเนี่ย
เทรนสมัย เทรนสมัยยุคไงยุคแบบยุคคนจีนไงไม่เคยเห็นเหรอยุคอะไรวะ
อ๋อ
วังเฉาหมาโอ้ fuck you
โอ้ อ๋อยุคแบบ แหมอ่ะ
แม่
เอ้ยคือใครทิ้งยารีเจนไว้อ่ะอุ้ยสุดยอดเลยขอบคุณครับ
ตอนนี้
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับผมโอ้แตก
ตอนนี้8ครับผมเหลืออีกประมาณ3นาทีครับ
ใช่เหรอครับเหลือ3แล้วครับ
จะดูเวลาทำไมพี่กลัวแพ้อะพี่
ใช่ครับ นี่กลัวแพ้เหรอพี่
เจเด
โอ้โห แม่
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อยากเห็น
ไม่รู้
อย่าพูดเยอะ
อยากเห็น
เขตจะฝากไว้ก่อน
อย่าพูดเยอะ
อยากเห็นชัยชนะของมันอะ
นะ เดี๋ยวตอนแพ้มาจะแบบร้องจะแบบหาข้ออ้างไม่ทัน
เออ
เอ้ย
นี่ถ้าเกิดมันมีแบบที่เผลอแล้วชนะอยู่แล้วล่ะบอกนี่กันแหละ
เอ้ยทีเผลอ
นะ
อ้างทีเผลอ
กูขอร้องกิจอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเวลาแพ้หาข้ออ้างไม่ทันนะ
อ๋อ
โอ้โหข้ออ้างผมมีเป็น108พี่
ข้ออ้างมีเยอะนะ
เฮ้ยข้ออ้าง108
โล easy easy
นี่เตรียมข้ออ้างเตรียมข้ออ้างแล้วเนี่ยนี่ยังขนาดยังไม่ชนะเอ้ยขนาดยังไม่แพ้เลยนะ
เตรียมมาแล้ว
เออแพ้เขาอ้างเยอะคิดดูดิคิดดูขนาดยังไม่แบบยังไม่ได้ตีกันนะเขาอ้างเยอะขนาดนี้ถ้าตีเขา
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ยังไม่
อ้างเยอะขนาดไหนวะ
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวหรอ
เดี๋ยวนะแล้วตอนอ๋อตอนตีกันคือจะ TPO ไปใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
คุณใช้คำว่า TPO
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือตีอันนี้คือตีนี่คือจะตียังไงต้องแบบ
อย่างแก่เลย
ก็ TPO ไงผม
ตะลุมบอลหรือว่ายังไงดี
ก็ TP รวมไหม
อืม อ่าใช่ใช่สมัยก่อนมันใช้ไอ้คำสั่ง TPO เดี๋ยวนี้มันใช้ SA ไหมฮะ
เออก็ A ก็ S A คือ O ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นคำสั่ง
อะไรคุณ
SA ไงหมายถึงแบบ
ไม่ฝึกจิตกระชากใจเลยคุณ
เออเออโทษทีกูผิดเอง
แหมไม่ได้เรียนรู้การฝึกจิตกระชากใจ
โอ้ย เออเดี๋ยวนะอ๋อ
ไข่เจอแต่ปากกาโฮ
เมื่อกี้เปิดแกะแล้วก็ได้หมาพอดีหมาก็เลยไล่กัดแกะวิ่งอุ้ย
เออ
เบาเบา
อุ้ย
เท่าไหร่แล้ววะพี่
อุ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษตีหมาอุ้ยกูตีหมาอุ้ยโทษโทษจอห์นวิกมาจอห์นวิกมา
เอ้าเหี้ย ตาย
ว่าตาย
จอห์นวิกมา
โอ้โหเฮ้ยหมา
โอเค เหลืออีก1 นาทีครับ
ถึงที่เดียวครับผมไอ้เจี๊ยบ
ครับผม
หมามึงก็แดกดีๆเดี๋ยวมึงก็แดกน้ำตายหมาเหี้ย
เอ้ยไอยาสเตนนี่คืออะไรอ่ะมันทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะ
ไม่มันทำให้อ่อนแอพี่เอาอ่อนแอ
ยาเต็ง เออทำให้อ่อนแอเอาไหมผมดีกว่าพี่
ใช่เหรออุ้ย
พี่อยากพี่ต้องทิ้งพี่
เอาเหรอ
เอาไหมผมดีกว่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 า
อย่าให้มันพี่
มา
<laughs> ทำไมทุกคนอยากได้ขึ้นมา
ไม่อยากได้พี่ผม
<laughs> กูเราต้องเป็นของดีแน่ๆเลยอย่ามาโกหก
มันไม่ได้ของดี
เป็นห่วงพี่ผมเป็นห่วงพี่ผมไม่ได้โกหกพี่ผมแค่เป็นห่วงพี่เฉยพี่
อย่ามาโกหก
มันใช้สำหรับการฝึกจิตไว้พี่
อย่ามา อ๋ออุ้ยอ้าว snowman โดนหิมะไม่ได้เหรอ
เออ
น่าสงสาร
เพิ่งรู้เนี่ย
ก็ใช่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ
โอ้
เฮ้ยประสบการณ์มายคราฟมากกว่า10 ปีเพิ่งรู้
อะไร10 ปีอะไรพี่
เพิ่งรู้ โอ้โห
กีคิงเนอร์ไงประสบการณ์มายคราฟมากกว่า10
มาครับ
เฮ้ยผมไม่10
ปี
ปีนะผม7 ปีเอง
ยังก็ยังขิงอยู่ <laughs> ก็ยังขิงอยู่ก็ยังขิงเพิ่งรู้ snowman กับกูเมื่อกี้ก็ยังขิงอยู่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ผมไม่ค่อยสนใจไงผมตกว่าผมจะ ทำงานกันบ้านมากกว่า
อ๋ออ้างสนใจเรียนโอเคหมดเวลาแล้ว
ผมก็มีศึกษา ใช่
หมดเวลาแล้วพี่หมดเวลาแล้วโอเคครับได้ครับได้ครับไปเดี๋ยวพี่รวมดีกว่า
หมดเวลาแล้วครับใช่ครับ 11 นาทีแล้วครับ ครับผม
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับถามแค่นี้ดีกว่าพร้อมไหมครับ
เดี๋ยว กำลังครับอยู่เดี๋ยวใจเย็น
ไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับมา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 
มาผมพร้อมแล้ว มา กับผมกันดีกว่าพี่มา
ฮะ
โด
ขนาดคือ รีบเกินขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรมึงอะไรมึง
นี่พี่
อะไรของมึงอะไรของมึง
อ่ะบวกกันแล้วเหรอ
อะไรของมึง อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง
ระหว่างที่เรากำลังครับของเขา
อะไรพี่ ไม่
อะไรมึง
ก็บวกกันอย่างสนุกสนาน
กิน กินทำไมไม่ให้กินไม่ให้กิน
อะไรมึง อะไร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 
โอ้โดนการเย็นอ่ะโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะตอนนี้ตีครับตอนนี้จังหวะนี้ครับผมทั้งสองคนนะร่วมกันตีครับผ้มอาจจะยา
อะไรอะไร อะไร เฮ ย
เออ
สเต็งไปอันหนึ่งครับเรียบร้อยครับผม
อะไรยังไงพี่
ครับยาสเต็งครับยาสเต็งครับยาสเต็งครับ
เออเออเออ
เออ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 ้
โอ เฮ้ยทำไมเลือด
เอ อกิคิน่าชนะเว้ยเอ้ยประสบการณ์ 10 ปี
เอ้ย พี่ไอ้ พี่แค่ตอนการจี10 ปีว่ะเลือดไม่ลดเลย
เออประสบการณ์10 ปี
เลือดไม่ลดเลยจริงๆด้วย
มาพี่ไอ้แต่พี่กับผมมาพี่
ฮะ อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวโอ้โห หวังหวังหวังดิ หวังดิหวังดิหวังดิมา
เออ
มา
เออเอาไปเอามาแล้วมาเอามาดิ
มา
โอ้ย
เอาเอา
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เออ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 กิ
เย้เฮ้ยมันเมียกูว่าเหี้ยเมียมาถอนฉันเมียมากินฉันมากินมาถอนฉัน
เออเออ เอาดิ มามา
เอาดิเอาดิเอาดิตัดไอ้ถอนฉันมึงควยอะไรมึงโดนลุมโดนลุม
มามาดับไดมอนด์ดับไดมอนด์ดับไดมอนด์
ไอ้บ้าแล้วไม่บ้าแล้วบ้าแล้ว
ได้แล้วหนึ่งคน
ไปไหนไปไหนนะ
อะไรอะไรพี่อะไรพี่
เอาดิ กระตุกกระตุกจิตกระตุกจิตกระชาก กระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจ
เอาก็ว่าตัดเอาก็ว่า
ตุก
กระตุกจิตกระตุกจิตกระตุกจิต
จิตกระ
เออ
กระตุกจิตกระตุกจิตมันกันไงเป็นไงเป็นไง
อ่า
กระตุกกระตุกจิตอะกระตุกจิต
เออ
จิตกระตุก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 
อะตก
เอาดิกระตุกจิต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 
กระตุกจิตกระตุกกระตุก
เฮ้ย
กระตุกจิต
กระตุกจิตกระตุก
พี่หายอะไรเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
โอ้
กระตุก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 
มาเตะเอามา
กระตุกจิตกระตุกจิต
กระตุกจิต
ไปไหนไปไหนไปไหน
อย่าเห็นไหมสู้ไม่ได้ก็ต้องลุมแบบโอ้โห
กระตุกจิตกระตุกจิต
เฮ้ย
อะไร
โอ้กระตุกจิตกระตุกจิต
กระตุกจิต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 
อะไร
เขาไม่เรียกว่าลมเขาเรียกกระตุกจิตครับ
เออ เขาไม่ได้มาลุมอย่างเงี้ยเขาเรียกกระตุกจิต
เขาเรียกว่าสู้ไม่ได้พี่
เออก็เลยกระตุกจิต
โอ้ยเอ้ยมาโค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 แพ้มาโค
เฮ้ยมาโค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 
ไม่ได้มาโค
เฮ้ยแพ้แล้วมาโคแพ้แล้วมาโค
เฮ้ยมันแพ้แล้วโอ้จะมาปลาหนีปลาหนีโอ้ปลาติดปลาติด
เฮ้ยแพ้แล้วมาโค เอาแล้วมาโค
ไม่ได้มาโค
มันแพ้แล้วมันมาโค
เอาดิ
นี่ไงกระตุกจิตกระชากใจ
โดนกูกระตุกจิตกูดิกระตุกจิต
เออไปไหนไปไหนมาโคแพ้มาโคแพ้แล้วมาโคแพ้แล้วมาโค
ไปไหน
ไม่ไม่มาโค
มันแพ้แล้วมันมาโค
ไปไหน
ไม่อะ
เรียบร้อยเออ
สุดท้ายพี่สุดท้ายมันก็แพ้เหมือนเดิมโถ่เอ้ยกินเอ้ย
เออจะกระตุกจิตเข้าไปทิ้ง
อย่าง นั้นผมก็แบบผมก็ไม่ได้ปากในอย่างเดียวผมก็ชนะนะ
เฮ้ย
ไป
ประสบการณ์ไหมครับมากกว่า10 ปีอ้าว
โอเคว่าสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่แน่
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ให้ทางช่อง 12 Time สุดหล่อ
โอ้ โห
ไปครับผม
ของเรานะฮะ
สวัสดีนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
โอ้
ใช่
อะไรผมเนี่ย
สวัสดีครับบายครับไป
บ๊ายบาย
กระตุกจิต
<laughs>